สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็มี trick ดีๆนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ จาก สำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือ iPhone นะครับ ซึ่งมีการอัปเดต เวอร์ชันใหม่เรียบร้อยนะครับ เป็นเวอร์ชัน 14.6 นะครับ เวอร์ชัน 14.6 นะครับ ทีเนี้ย trick ที่ผมว่าเนี่ยนะครับ คือการ อ่านหน้าจอนะครับ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ โดยที่แบบว่าเราให้ Siri เนี่ยนะครับเป็นคนอ่านให้เราฟังนะครับ Siri ก็จะอ่านหน้าจอนะครับ ลองกดดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดูตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ แตะไปที่ตรงนี้นะครับ แตะไปที่ตรงปุ่ม ศูนย์ควบคุมเนี่ย ปุ่มเขาเรียกอะไรปุ่ม เนี่ย นะครับ แตะมานะครับ ก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดไปที่อุปกรณ์ นะครับ แล้วก็กดไปที่อื่นๆนะครับ มันจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาก็คือตัวนี้ครับ อ่านหน้าจอตรงนี้ครับ ลองแตะไปนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ คือมันไม่มีข้อความที่จะให้ เจ้าตัวโทรศัพท์เนี่ยอ่านนะครับ มันก็จะไม่สามารถอ่านได้ ทีนี้นะครับ วิธีการจะทำยังไงนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปที่ Safari นะครับ แล้วกดไปที่เว็บไซต์นะครับ อันนี้ผมจะออกไปก่อนโทษทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเข้าไปที่เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ทีนี้ผมจะลองให้ มือถือนะครับของเราเนี่ยนะครับ อ่านข้อความพวกนี้นะครับ ให้เราฟังนะครับ โดยที่เราไม่ต้องอ่านเองนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ แตะไปที่ปุ่ม เนี่ยปุ่มนี้นะครับ แล้วก็แตะไปที่อุปกรณ์นะครับคำว่าอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เลือกมาที่อื่นๆนะครับ เลื่อนมาที่อื่นๆตรงนี้ ก็จะเห็นเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือก คำว่าอ่านหน้าจอตรงนี้นะครับ แตะไปเลยหนึ่งครั้งนะครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ
ฉีดพื้นที่ระบาด หลัง อย. รับรองปศุสัต
อย่างเงี้ยครับ
ว์ นิว
ทีนี้สมมติว่ามันช้าไปนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะ
Posted on the 25th of May 2000.
ครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวทีนะครับ เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้นะครับ เห็นครับตรงนี้มันจะบอกว่าครึ่งเท่าอะไรเงี้ยนะครับ มาแตะตรงนี้เป็น1เท่า1เท่าก็จะเป็นการอ่านแบบปกตินะครับของ Siri นะครับ ถ้าเป็นแตะไปอีกเนี่ยเท่าครึ่งก็จะเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็กด play ครับ
The 25th of May 2021 Author Pasusat News Comment 0.
เห็น ไหมครับ
กรมปศุสัตว์แจงหยิบมาตรการแก้ไขปัญหาโรคลัมปีสกินระบาด ชี้เดินหน้าแก้ตั้งแต่พบครั้งแรก ด้วย
ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ1เท่าครึ่งนะครับ ลองดู1เท่านะครับ อันนี้2เท่าก็จะเร็วไปนะครับ ก็ลองดูที่1เท่านะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็กด play ดู
ด้วย 5 มาตรการหลัก จนคุมพื้นที่ระบาดอยู่ใน 35 จังหวัด ไม่พบเพิ่ม แถมวัคซีนล็อตแรกจะมาถึงอีก 5 วันข้างหน้า
ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สำหรับมือถือ iPhone ที่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน14.6 แล้วนะครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆเนี่ย อันนี้ผมใช้เป็น iPhone 11 นะครับ รุ่นอื่นไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ได้ไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองทำตามดูนะครับสำหรับมือถือ iPhone เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ